เรามาดูตัวอย่างความขัดแย้งของเหล่ายักษ์ทั้งหลายในโลกนี้ อเมริกากับจีนครับ เห็นไหมฮะ จริงไหมครับ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบทั้งโลก ถูกไหมครับ Great again ไหมฮะ หรือว่าจะย่อยยับกันไปตามๆกัน เห็นไหมครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมุ่งที่จะให้ตัวเองกลับมายิ่งใหญ่ครั้งในขณะที่ตัวเองเสียไปแล้วโดยพฤตินัยเสียอำนาจไปแล้ว เทคโนโลยีก็สู้จีนไม่ได้ แต่พยายามอย่างยิ่งในเฮือกสุดท้ายนี้ จีนก็พยายามที่จะตีหลังบ้านสหรัฐโดยการไปสร้างพันธมิตรที่ต่างๆ คริสเตียนเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องการเมืองเลยไม่ได้นะเราอยู่ในโลกนี้ครับเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณโดยตรง ถ้าเราไม่รู้เราผิดพลาดมหันต์ดูต่อไปครับสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลาดูครับสู้กันอยู่ สู้ไปสู้มายักษ์เวเนซุเอลาโดนอุ้มเห็นไหมฮะแต่พี่น้องทราบไหมครับผมเห็นเมื่อเช้านี้หมาดๆเลยมีคนเขานำเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนนี้ตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเข้าไปเทคโอเวอร์เวเนซุเอลาเข้าไปอุ้มผู้นำเผด็จการออกไปเนี่ยตลาดหุ้นเวเนซุเอลาพุ่งรุนแรงมากเลยครับแสดงว่าอะไรผมไม่แน่ใจว่ามีการที่พวกผู้มีอำนาจเอาเงินเข้าไปช้อนซื้อหรือเปล่าก็น่าจะใช่นะครับโอเคมาดูต่อไปสหรัฐอเมริกาต่อสู้กับรัสเซียและอิหร่านรัสเซียก็สู้กันเห็นไหมครับอิหร่านด้วยอ่ะภาพรัสเซียก่อนดูเหมือนเป็นเพื่อนกันนะโอ้เห็นไหมเราเห็นว่ารัสเซียเนี่ยมีความพยายามที่จะสร้างประเทศให้แข็งแกร่งพี่น้องทราบไหมครับไม่กี่วันที่ผ่านมาวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยบอกว่าประกาศว่าประเทศรัสเซียไม่อนุญาตให้ลัทธิบูชาซาตานอยู่ถือว่าผิดกฎหมายเขาล้างบางลัทธิบูชาซาตานหมดเลยแต่ตรงกันข้ามสหรัฐเนี่ยปล่อยให้มีการบูชาซาตานกันอย่างแพร่หลายดูครับมีความพยายามหลายส่วนที่สู้กันทั้งต่อหน้าในหน้าข่าวและลับหลังมากมาย